กูต้องชนะมึงได้แน่ อีดอก อ๋อเหรอ ก็มาดิครับ เอ้ย เดี๋ยว ทำไมจอยกูไม่ขยับวะ อ้าว ฮัลโหล เดี๋ยว ใครมาถอดปลั๊กจอยกูวะ ไอ้ห่าเอ้ย กูแพ้อะไร ฮะ ไอ้กระจอก อ้าว ทำไมไม่ขยับอีกอะ เดี๋ยว อะไรอะ เดี๋ยว อะไรอะ จอยกูเป็นอะไรวะ อะไรวะ เสร็จกู เอาจอยกูมาเสียบกัน อ่ะ เรียบร้อย มึงเอาไปเสียบเองเลยนะ ไม่เกี่ยวเด้อ อีดอก บอกแล้ว เรียบร้อย มึงคิดว่ายังไงฮะเพื่อน ขอบอกเลยคุณเทพ มึงมาถอดปลั๊กจอยกูหาแม่งติ โอ้ย ไอ้กระจอกเอ้ย อื้อหือ กูปาจอยเลย เบื้องหลังการถ่ายทำ คือไม่ใช่อีกคนนึงที่เป็นฝาแฝดนะครับ คือว่าผมเล่นจอยเกมแล้วผมก็กดหยุดอัดปุ๊บ แล้วผมก็ถอดเสื้อ กดอัดเริ่ม นี่ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย